ปิดฉาก Toyota C-HR หยุดทำตลาดในไทยแล้วอย่างเป็นทางการ หากให้พูดถึงหนึ่งในรถยนต์ที่มีดีไซน์ล้ำยุคที่สุดในตลาดรถยนต์เมืองไทย คงจะหนีไม่พ้น Toyota C-HR รวมไปถึงระบบช่วงล่างของรถที่ลูกค้าหลายรายยกให้เป็นหนึ่งในรถที่ขับดีที่สุด ตัวรถถูกเปิดตัวครั้งแรกในไทยเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ในฐานะ Compact Crossover รุ่นแรกของ Toyota ที่พัฒนาบนสถาปัตยกรรม Toyota New Global Architecture หรือ ที เอ็น จี เอ แม้ว่าจะเป็นรถที่ได้รับคำชื่นชมที่ดี แต่ด้วยยอดขายที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา Toyota ประเทศไทยได้หยุดสายการผลิตรถยนต์รุ่นดังกล่าว พร้อมกับหยุดรับจอง ซึ่งมีการส่งมอบเฉพาะลูกค้าที่จองไปก่อนหน้านี้เท่านั้น ล่าสุด Toyota มอเตอร์ ประเทศไทยยืนยันแล้วว่า Toyota C-HR จะเลิกจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการ และไม่มีแผนที่จะนำเข้าจำหน่าย C-HR Generation ที่ สอง แต่อย่างใด เนื่องจากในปัจจุบันในตลาดเมืองไทยมี Toyota Corolla Cross จำหน่ายอยู่ ซึ่งมาแทนที่ได้ ดังนั้นจึงเรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากของ Toyota C-HR ในประเทศไทยแล้วอย่างเป็นทางการ หลังจากทำตลาดมาตลอด หก ปี